การต่อระบบไฮดรอลิกเวลาเราจะเอาระบบเนี่ยไป control เนี่ยไปควบคุมกระบอกไฮดรอลิกมันทำงานยังไง หลายคนถามมาว่า ต่อยังไงไม่กล้าต่อนะครับ หรือว่าต่อไม่เป็นนะครับ ส่วนใหญ่คิดว่าไม่กล้าต่อ เพราะว่ายังไม่รู้นะครับการทำงานของ อุปกรณ์พวกนี้มากกว่านะครับ ก็อาจจะยืดอาจจะยาวนิดนึงนะครับ พูดผิดพูดถูกก็ขอออกตัวไว้ก่อนว่าต้องขออภัยด้วย เพราะว่าคลิปเป็นการทำแบบสดๆ ไม่ได้ มีสคริปต์ไม่ได้เขียนรายการไว้ก่อนนะครับ พูดตาม ประสบการณ์และก็ความเข้าใจในการทำงานโดยตรงเลยแล้วกันนะครับอ่ะเรามาทำความเข้าใจของปั๊มกันก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นคือปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ปั๊มไฮดรอลิกมันจะเป็นหน้าตา ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือปั๊มไฮดรอลิกมันจะมีทางน้ำมันเข้า ทางน้ำมันเข้า แล้วก็ทางน้ำมันออกนะครับ ก็เหมือนปั๊มน้ำทั่วไปนั่นแหละนะครับ ก็คือมีแรงดันเข้านะครับ เข้าแบบ จากการปล่อยหรือว่าอาจจะ จากถังนะครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ ถังพักอะไรพวกนี้ก็จะเข้าทางนี้นะครับ แล้วก็ใช้เครื่องยนต์ปั่นปั่นโมเล่ตัวนี้นะครับ ปั่นแล้วก็มันจะออกมาตามนี้นะครับ ออกมาทางนี้ ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอมันออกมาเนี่ยมันไปไหนนะครับ พอมันออกมานี่ปุ๊บนะครับ มันจะมาเข้า control นะครับ จะมาเข้า control ตัวนี้นะครับ ใน control มันก็จะมีเขาเขียนระบุไว้อยู่คือตัว P นะครับ ตัว P ก็คือปั๊มนะครับย่อมาจากปั๊มก็คือมาจากปั๊มเนี่ยสายเส้นเนี่ยนะครับ วิ่งมาเข้าจุดนี้นะครับ พอวิ่งมาเข้าจุดนี้แล้วทำยังไงต่อนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเวลาเรายกกระบอกไฮดรอลิกไปสุดนะครับ มันอาจจะทำให้สายแตกหรือเปล่านะครับ ใน control แบบนี้นะครับ มันจะมี control อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวควบคุมแรงดันคือตัวนี้นะครับ สามารถปรับตั้งได้นะครับ สามารถปรับตั้งได้ใช้หกเหลี่ยมปรับตั้งนะครับ ยิ่งขันเข้าไปเยอะนะครับ ยิ่งเพิ่มแรงนะครับ เราก็ลองไปยกดูนะครับว่าถ้ายกขนาดนี้แล้วปั๊มมันตัดหรือยังนะครับ มันสามารถตั้งตรงนี้ได้นะครับสำหรับใครที่กังวลว่าแรงดันมันเกินมันจะ ทำให้สายแตกหรือเปล่าเนี่ยเราตั้งตัวนี้ได้นะครับ เป็นตัวเช็คแรงดัน เอาไว้ป้องกันแรงดันเกินนะครับ เราก็มาเช็คตัวนี้นะครับ ทีนี้ จากที่น้ำมันเข้าปุ๊บน้ำมันก็จะออก2 port นี้นะครับ น้ำมันออก2 port นี้ น้ำมันออก2รูนี้ไปไหนนะครับ ไปที่กระบอกไฮดรอลิกนี่ ไปที่กระบอกไฮดรอลิกแบบนี้นะครับ ก็จะไปเข้า2รูนี้นะครับ แล้วแต่นะครับว่าเราจะให้มันเส้นไหนเป็นเข้าเป็นออกมันสลับกันได้นะครับ ถ้าเรากดลงเป็นขึ้นเป็นกดขึ้นเป็นลงแล้วก็สลับเปลี่ยนทางใหม่ได้นะครับ ถ้าเราใช้งานไม่ถูกต้องนะครับ ทีนี้ เสร็จแล้วนะครับ สอง port นี้มันก็จะวิ่งวนกันอยู่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะวิ่งออกตัว T นะครับ จุดนี้ก็ต่ออีกเส้นหนึ่งไปตัว T ตัว T หมายถึงแท้งแท้งก็คือถังนะครับ ตอนนี้มันจะวิ่งกับถังพักนะครับ วิ่งไปที่ถังพัก ตัวถังพักผมไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ แต่ถ้าจะให้ดี ตรงที่ออกจากจุดเนี้ยให้วิ่งไปที่กองนะครับ เป็นกองไฮดรอลิกก่อนก็ดีนะครับ ตัวนี้วิ่งไปกองไฮดรอลิกก่อนที่จะเข้าถังพักนะครับ หรือว่าตัว T ก็คือแท้งนะครับ ทีนี้จากถังพักก็วิ่งลงมาเข้าปั๊มไฮดรอลิก ก็ระบบก็มีแค่นี้นะครับ ระบบมีแค่นี้จริงๆนะครับสำหรับใครที่จะเอาไปต่อแล้วยังสงสัยอยู่นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดนะครับ หรือว่าใครอยากเสริมเติมอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์รายละเอียดบอกได้เลยนะครับสวัสดีครับ